สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า Point Click Killer เป็นเกมแนวไหนก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าโหลดมามั่วๆ อ่ะ เกมอะไรวะ ออสเตรเลีย <coughs> 8 ชั่วโมงจากถนน ฉันไม่สามารถจะลืมตาได้แล้วเนี่ย ต้องหาโมเตลเพื่อจะพักผ่อนซะหน่อย พักผ่อนในคืนนี้ เอ๊ะ ทำไมเกมภาพเดียวแนวกับที่แลนเคยแนะนำเลยวะ อุ๊ย อ๋อ เอ๊ะ ให้คลิกเหรอ โอ้ อันนี้คือตัวเรา โอ้โห ตัวเรานี่ อ่ะ คุยซะหน่อย โรงแรมชื่อ Point Kick นะ ฉันหาห้องอยู่ที่จะพักในคืนนี้อ่ะ ได้สิ ห้อง 13 ว่างอยู่นะ อันนี้กุญแจ ไว้จ่ายในตอนเช้าก็ได้ โอ้ my god อ่ะ ปะ ทางนี้ปะ ให้กูไปทางไหนวะ เอาเชี่ย ทางนู้นเหรอ เอา <laughs> เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย ทางนู้นเหรอ เอา ไปทางไหนวะ อ๋อกุญแจ โอ้ไม่เห็นค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ <laughs> อ๋อลืมหยิบกุญแจ โอ้ดีนะคะเนี่ยว่าบอก ไปไหน อ๋อ นี่ไง room 10 room 11 room 12 room 13 ห้องนู้นค่ะ หลงอะไรขนาดนี้ อ้าว ก็นึกว่าเขายัดมือเราเลยค่ะ ฉันต้องการใช้กุญแจ อ๋อ กุญแจ แล้วก็ไข ชวบโอ้โห เสียงกุญแจโคตรดัง ชวบ โอ้ มันเป็นห้องที่ดีเลยนะเนี่ย สงสัยคืนนี้ฉันจะได้หลับฝันดีซะมั้ง ต้องไปล้างหน้าก่อน เอ้ย ล้างหน้าก่อนสิ เป็นสาวเป็นแซ่ เสียงประตูมันก็ดังเหลือเกิน ปึ๊บ โอ้ โอ้โห ได้แล้วค่ะ โอ้โห นี่ อันนี้ตัวดิฉันสวยขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย จากเกมพิกเซล หน้าตาดีขนาดนี้เลยนะคะเนี่ยทุกคนก็ดูไว้นะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะคะ ให้มันรู้กันไปนะคะ อย่างนี้นี่เองนะคะ ล้างหน้าล้างตาแป๊บนึงนะคะ เอ้ย ทำปากเซ็กซี่ไหมคะ เอ้ย ตา เอา what the fuck เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย ตกใจมากเลยอะ ตกใจกี่โมง โอเคไปนอนดีกว่าเสือจะหลอนนะ เมื่อกี้อยู่ดีก็เห็นตัวเองแยกเขี้ยวใส่ตัวเองนะแปลกๆนะ ปกติกินเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่คะเนี่ยพี่แจ็ค นอนดีกว่านะ วันนี้จะได้หลับ นอนอ่ะนะหลับลึกสักที อ้าวมีเสียงกรี๊ดอยู่ข้างนอกนะคะ มีเลือดๆด้วยเสียงกรี๊ดอยู่ข้างนอก ปึ๊บเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ แปลกๆแล้วก็มีฆาตกรเดินหนีไปแล้วค่ะ โอ้ my god มีคนถูกแทงค่ะ ต้องแจ้งตำรวจแล้วก่อนที่ผู้ร้ายมันจะหนีไป เฮ้ยเอ้าอะไร what ต้องออกไปจากที่นี่เหรอเอามันเห็นแล้ว ซ่อนในห้องน้ำได้ไหมเนี่ย เอาเขาเข้ามาในห้องฉันแล้ว โอ้อีนี่ ออกยังไงอะ อีเดคูล่าเมื่อกี้ช่วยกูด้วยประตูประตูประตู ทำไงอะออกไงวะ เฮ้ยทำไงอะ โอ้แน่จริงมึงเข้ามาดิแน่จริงอะอันนี้อะไรอะไม่อันนี้คืออะไรอะอ๋อ subtitle speed English เอา เอ้ยมาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ เดี๋ยว ตุรกีอะไรไม่เอา นี่คืออะไร subtitle only speed only โอเค เอาไปแล้วเหรอ ทำอะไรได้ เดี๋ยวนะ กูกดไปมั่วตัวเลยอาจจะหนีได้ toilet ประตูจะพังแล้วค่ะประตูจะพังค่ะทำไงดีคะเนี่ย แล้วประตูจะพังกี่โมง ทำไงอะ เราสามารถกดอะไรได้ไหมคะ เฮ้ย มีทางหนีค่ะเปิดพรมแล้วมีทางหนีเอาไปดีรออะไรอะ โอ้ย Mission Impossible ค่ะ Mission Impossible ไอ้มันมา เร็วๆเดิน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 เร็วๆปีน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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ fuck โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรกันที่นี่วะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ออกไปจากที่นี่ดีกว่าวะไม่ไหวแล้ว โอ้ fuck ฉันต้องไปที่ สถานีตำรวจ ขึ้นรถขึ้นรถไปหาตำรวจดีกว่า น่าจะโดนฆ่าตายหมดเลยหรือเปล่านะ เอา โอ้ย ลืมกุญแจรถไปอีก กูต้องเดินกลับมาเก็บกุญแจจะบ้าตายเอาไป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  ทำไมทุกคนตาดีกันจังคะเนี่ยมิวยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เออตาดีกันมากเลยนะเนี่ย มาได้กุญแจละเดินให้มันเร็วๆหน่อยดีวะ เปิ๊บ เอ้าทำไมอีกอะ อ๋อ ต้องกดอย่างนี้ด้วยนะคะเอาใช้ไม่ได้เอารถกูอยู่ไหนเนี่ย เลคา รถแดงว่ะ เปิ๊บ อุ๊ยตำรวจมาเหรอ จริงเปล่า โอ้ขอบคุณนะ ตำรวจช่วยด้วยตำรวจช่วยหนูด้วยค่ะ ตำรวจแน่นะวิเอ้ยตำรวจวะ เอ้า อย่าขยับยกมือขึ้นเอ้ยตำรวจช่วยหนูสิคะมันมีนักฆ่ามันจะทำร้ายหนู อ้าวโอเคโอเคใจเย็นแล้วไอ้ killer มันอยู่ไหนอะข้างหลังเมือง ข้างหลัง เอา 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 ก็บอกแล้วไงว่า killer อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนะมึงจะหักมุมไปไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย What the หักมุมไปไหมเนี่ย เฮ้ย คา42หมายเลข42มั้งกลับมาจากโมเตลแล้วเหรอทุกอย่างโอเคเปล่า โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยมันเงียบมากอะนะ What the fuck ไปที่นี่ก็เงียบเหมือนกัน เงียบไปหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเออเออเออโอ้โห ชอบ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  Point Click Killer นะคะทุกคนเป็นเกมอินดี้นะสั้นๆสนุกสนุกเลยนะ โอ้หักมุมดีอ่ะ ใช้ได้เลยนะกับเกมพิกเซลนะ มิวชอบนะมิวชอบ จบแล้วนะคะเกมสั้นๆสรุปใครเข้าห้องเราเหรอ นั่นสิอาจจะแค่ทำให้เราหลอนปะหรือจริงๆแล้วตัวเราอาจจะแค่หลอนตัวเราเองก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ที่เรานอนหลับไปอาจจะเป็นเรานี่แหละที่เป็นฆาตกรทุกอย่างคือเราเหมือนเป็นคนที่มีสองบุคลิก แต่เราคิดไปเองว่ามีคนทำร้ายนะแต่จริงๆแล้วตัวเราเองนี่แหละที่ไปไล่ฆ่าทุกคนในโมเตลนี่เป็นไง เป็นวิธีการวิเคราะห์แบบฉบับของ onomil นะคะ สองเรามีคนเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะ ตอนที่เราส่องกระจกอะเหมือนมันจะเห็นเป็นหน้าอีกคนนึง ก็คืออีกคนนึงของเราอะแหละที่เป็นฆาตกร ส่วนที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะเราเป็นคนทำทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้คือมิววิเคราะห์นะ มิววิเคราะห์นะ สนุกไหมคะเกมนี้ มิวสุดใช้ได้นะ ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะคะ ถ้ามีพิกเซลแนวนี้เอกก็อยากเล่นนะ สนุกดี อ่ะใครสนใจก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้า วันนี้onomil ขอตัวก่อน บ๊ายบาย
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ